สวัสดีค่ะ วันนี้ดิฉันมีเกร็ดความรู้เกี่ยวกับโภชนาการสำหรับนักฟุตบอลมาให้ความรู้กันนะคะ ฟุตบอลไม่ได้เป็นแค่เกมที่ต้องใช้ความแข็งแรง และทักษะทางร่างกายแต่เพียงเท่านั้นนะคะ แต่โภชนาการที่เหมาะสมก็เป็นส่วนสำคัญที่ช่วยให้นักฟุตบอลทุกคน สามารถโชว์ศักยภาพได้อย่างเต็มที่ ไม่ว่าจะเป็นการเพิ่มความแข็งแรง ความเร็ว การตัดสินใจในสนาม และลดความเสี่ยงของการบาดเจ็บ โภชนาการที่ดีไม่ใช่แค่การเติมพลังงาน แต่คือการปรับปรุงทุกแง่มุมของการเล่นให้ดียิ่งขึ้น ไม่ใช่แค่เพียงนักฟุตบอลเท่านั้นนะคะ แต่สำหรับนักกีฬาประเภทอื่นๆ เช่น นักวิ่ง นักปั่นจักรยาน นักบาสเกตบอล นักว่ายน้ำ หรือแม้แต่นักกีฬาประเภทที่ใช้พละกำลังแบบเข้มข้น การออกกำลังกายที่ต่อเนื่อง โภชนาการในรูปแบบนี้สามารถนำไปปรับใช้ได้เช่นกัน เพราะพื้นฐานของการให้พลังงาน ฟื้นฟูร่างกาย และลดโอกาสบาดเจ็บ เป็นเรื่องที่สำคัญสำหรับนักกีฬาทุกประเภท มาดูกันที่สารอาหารหลักก่อนนะคะ อันดับแรกเลยก็คือ คาร์โบไฮเดรต คาร์โบไฮเดรตเป็นแหล่งพลังงานสำคัญ ไม่ว่าจะเป็นกีฬาประเภทไหน คาร์โบไฮเดรตช่วยให้คุณมีพลังงานเพียงพอสำหรับกิจกรรมที่ต้องใช้แรงหนักหรือต่อเนื่อง เช่น นักวิ่งระยะไกล อาจต้องการคาร์โบไฮเดรตในปริมาณที่มากกว่านักฟุตบอล เพราะการวิ่งระยะไกลใช้พลังงานที่ยาวนานอย่างต่อเนื่อง นักฟุตบอลควรได้รับคาร์โบไฮเดรตประมาณ ห้าสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของปริมาณอาหารที่บริโภคทั้งหมดในแต่ละวัน หรือประมาณ หนึ่งถึงหนึ่งจุดห้า กรัม ต่อกิโลกรัมของน้ำหนักตัว และควรเลือกคาร์โบไฮเดรตเชิงซ้อน เช่น ธัญพืชไม่ขัดสี ผัก ผลไม้ ตัวอย่างอาหารที่ดีก็ได้แก่ ข้าวกล้อง มันเทศ ขนมปังโฮลวีต หรือพาสต้าโฮลเกรน อันดับที่สอง คือ โปรตีน โปรตีนเป็นสารอาหารสำคัญสำหรับการซ่อมแซมและเสริมสร้างกล้ามเนื้อ นักฟุตบอลควรได้รับโปรตีนประมาณ หนึ่งจุดสอง ถึง หนึ่งจุดหก กรัม ต่อกิโลกรัม ต่อวัน หรือสูงถึง สองจุดสอง กรัม ต่อกิโลกรัม ต่อวัน ตามความเหมาะสม โดยควรได้รับจากการทานอาหารจริงมากกว่าผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร แหล่งโปรตีนที่ดีได้แก่ เนื้อไก่ ปลา ไข่ หรือผลิตภัณฑ์จากนมไขมันต่ำ อันดับที่สาม คือ ไขมัน ไขมันแม้จะถูกมองว่าเป็นสิ่งที่เราควรหลีกเลี่ยง แต่ความจริงแล้ว ไขมันที่ดี เช่น ไขมันจากถั่ว อะโวคาโด และน้ำมันมะกอก สามารถช่วยให้พลังงานที่ยาวนาน และช่วยในการดูดซึมวิตามินต่างๆ อันดับที่สี่ วิตามินและแร่ธาตุต่างๆ วิตามินและแร่ธาตุมีความจำเป็นต่อการทำงานของร่างกาย ควรได้รับจากอาหารที่หลากหลาย และอาจเสริมด้วยวิตามินรวม หากมีความจำเป็น แต่เราควรปรึกษาผู้เชี่ยวชาญก่อนนะคะ เมื่อเข้าใจสารอาหารหลักแล้ว ต่อไปเรามาดูการวางแผนมื้ออาหารในวันแข่งขันกันนะคะ ก่อนการแข่งขัน นักกีฬาทุกประเภทสามารถใช้หลักการนี้ได้เช่นกัน ควรรับประทานอาหารมื้อหลักล่วงหน้า สามถึงสี่ ชั่วโมง โดยเน้นคาร์โบไฮเดรตเชิงซ้อน โปรตีนไม่ติดมัน และไขมันดี เช่น ไก่ย่างกับมันเทศ หรือปลาและข้าวกล้อง และในช่วงหนึ่งชั่วโมงก่อนเริ่มเกม ควรทานของว่างที่ย่อยง่าย เช่น กล้วย กราโนล่าบาร์ หรือลูกเกด ระหว่างการแข่งขัน ควรจิบน้ำบ่อยๆ ทุก สิบห้าถึงยี่สิบ นาที และหากการแข่งขันนั้นยาวนานกว่า หกสิบ นาที การดื่มเครื่องดื่มเกลือแร่จะช่วยทดแทนเกลือแร่ที่สูญเสียไป ส่วนหลังการแข่งขัน สิ่งสำคัญที่สุดก็คือการฟื้นฟูพลังงานและซ่อมแซมกล้ามเนื้อ ควรรับประทานอาหารที่มีคาร์โบไฮเดรตและโปรตีนภายใน สามสิบ นาทีหลังจบเกม เช่น สมูทตี้โปรตีน หรือขนมปังโฮลวีตกับเนยถั่ว นอกจากนี้การดื่มน้ำอย่างเหมาะสมก็เป็นสิ่งที่สำคัญนะคะ นักฟุตบอลควรดื่มน้ำประมาณ สิบหกถึงยี่สิบ ออนซ์ล่วงหน้าก่อนเกม สอง ชั่วโมง และอีก แปดถึงสิบ ออนซ์ก่อนเริ่มเกม ยี่สิบ นาที รวมถึงการจิบน้ำในระหว่างเกมเพื่อป้องกันภาวะการขาดน้ำ และหลังจบเกมควรดื่มน้ำ หนึ่งจุดสองถึงหนึ่งจุดห้า ลิตร สำหรับน้ำหนักตัวที่ลดลง หนึ่ง กิโลกรัม สิ่งที่ควรหลีกเลี่ยงก่อนการแข่งขัน ได้แก่ อาหารที่มีไขมันสูง อาหารทอด อาหารที่มีเส้นใยสูง และอาหารรสจัด เพราะอาจทำให้เกิดปัญหาการย่อยอาหารระหว่างเกม สำหรับของว่างเพิ่มพลังงาน ก่อนเกม ตัวเลือกที่เหมาะสมได้แก่ กล้วย กราโนล่าบาร์ที่มีเส้นใยต่ำ หรือ เพรทเซล เพราะย่อยง่ายและให้พลังงานเร็ว ในวันแข่งขันที่มีหลายเกมติดต่อกัน ควรวางแผนมื้ออาหารอย่างดี โดยทานอาหารที่มีคาร์โบไฮเดรตสูง และโปรตีนไม่ติดมันในมื้อหลัก สามถึงสี่ ชั่วโมงก่อนเกมแรก และระหว่างเกมควรพกของว่างที่มีคาร์โบไฮเดรตเพื่อเพิ่มพลังงาน สำหรับผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร ควรใช้เพื่อสนับสนุนอาหารหลัก ไม่ใช่แทนที่ และควรปรึกษาผู้เชี่ยวชาญก่อนใช้งาน การปรับโภชนาการในแต่ละช่วงเวลาก็สำคัญไม่แพ้กันนะคะ ในช่วงฝึกซ้อม นักฟุตบอลควรได้รับแคลอรี่เพิ่มขึ้น เพื่อรองรับการใช้พลังงานที่สูงขึ้น แต่ในช่วงพักฤดูกาล ควรลดปริมาณแคลอรี่ลง เพื่อควบคุมน้ำหนัก และเน้นอาหารที่มีความสมดุล สุดท้าย การฟื้นฟูร่างกายหลังเกมเป็นสิ่งสำคัญ ควรรับประทานคาร์โบไฮเดรต หนึ่งจุดสอง กรัม ต่อกิโลกรัมของน้ำหนักตัว พร้อมโปรตีน ยี่สิบถึงสี่สิบ กรัม เพื่อฟื้นฟูพลังงาน และซ่อมแซมกล้ามเนื้อ รวมถึงการนอนหลับที่เพียงพอ หกถึงแปด ชั่วโมงต่อคืน เพื่อช่วยให้ร่างกายได้พักผ่อนอย่างเต็มที่ โภชนาการที่ดีเป็นรากฐานของการพัฒนา สมรรถภาพร่างกาย และเหมาะกับนักกีฬาทุกประเภท ไม่ใช่แค่สำหรับนักฟุตบอลเท่านั้นนะคะ การเลือกอาหารอย่างเหมาะสม การบริโภคสารอาหารในปริมาณที่ถูกต้อง และการวางแผนโภชนาการในแต่ละวัน จะช่วยให้นักกีฬาทุกคน เพิ่มศักยภาพ และลดความเสี่ยงการบาดเจ็บ และยังช่วยให้พัฒนาตัวเองในระยะยาวอีกด้วย และอย่าลืมนะคะว่า อาหารเสริมอาจช่วยเสริมศักยภาพได้ในบางกรณี แต่ไม่มีสิ่งใดที่จะทดแทนโภชนาการที่สมดุลจากธรรมชาติได้ ดิฉันหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับทุกคน หากมีคำถามเพิ่มเติม สามารถคอมเมนต์ สอบถามได้เลยนะคะ หากคุณคิดว่าคลิปนี้มีสาระประโยชน์ คุณสามารถช่วยสนับสนุนและเป็นกำลังใจให้ช่อง โดยการกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อติดตามข้อมูลดีๆจากทางเราได้ในตอนต่อไป ขอบพระคุณค่ะ
ขอบคุณงามๆเลยนะครับ สปอนเซอร์ที่สนับสนุนนะครับ ก็ขอบอลเนี่ยต้องช่วยกันไปอุดหนุนนะครับ Gizmo นะครับเขามีกว่า สิบสาม สาขาใน premium shop ชั้นนำทั่วกรุงเทพหรือ เซเว่น อีเลฟเว่น ใกล้บ้านคุณนะครับ ใกล้ๆบ้านลองไปหาซื้อนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Accessory Mobile Accessory นะครับ ที่วางโทรศัพท์ gadget อื่นๆ ฟิล์ม ลำโพงบลูทูธ พัดลม โอ้โห มีครบนะครับ ก็สแกนได้เลยที่หน้านี้ หรือว่าสั่งออนไลน์ส่งฟรี สองเก้าเก้า ทุกอย่าง สองเก้าเก้า จัดส่งถึงบ้านฟรีนะครับ ยังไงอย่าลืมไปอุดหนุนกันนะครับ เพราะว่า Gizmo อุปกรณ์ดีๆ อุปกรณ์เสริมดีๆ สำหรับคุณต้องมีติดบ้านกันนะ